เอาครับ เอาก็สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ในยูทูบช่องของหนุ่มร้อยเอ็ด อันนี้บรรยากาศนาปังของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ข้าวหนาบ่หนานะครับ บ่หนาปานใดนะครับ ข้าวก็คงจะพอดีๆ ห่างแหน่นิดหน่อย เขาก็คงก็บ่ได้สามนะพี่น้อง ข้าวนาปัง ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นละ ขอความเห็นเด้อว่าผู้ใดเฮ็ดนาปังปี 2568 อันนี้ก็ช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตก หนุ่มร้อยเอ็ดก็เลยมาทำเป็นคลิปการเฮ็ดนาปังให้เบิ่งกัน ส่วนนาปังทุ่งนี้นะครับ ก็เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่นะพี่น้อง 10 ไร่ หนุ่มร้อยเอ็ดก็มาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะครับ หม่องหนากะหนา หม่องห่างกะห่าง น้ำขอดบ่ได้มันกะห่างจักหน่อย หม่องข้าวขึ้นก็มี หม่องข้าวบ่ขึ้นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สภาพกัน มาให้เบิ่งกับพี่กับน้อง เอาบรรยากาศยามแดดร่มลมตกนะครับ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อนะครับ ช่วงแดดร่มลมตก การทำนาปัง ก็ลมวีวีนะครับ ลมจากแรงจักหน่อย ช่วงพุ้นก็ช่วงทางทิศตะวันตกนะครับ สิเป็นหนองน้ำ ตุนน้ำไว้ถ้าใช้นำ เอาขอเสียงคนเฮ็ดนาปังเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอเสียงพวกเฮ็ดนาปังนำกัน ว่าผู้ใดได้หลายกว่ากันนะครับ เอาผู้ใดเฮ็ดนาปังเป็นกับแจ้งหนุ่มร้อยเอ็ดมาแหน่ หนุ่มร้อยเอ็ดกะรอว่ามันจะได้ผลส่ำใด อันทางพุ้นก็สิเป็นทางสวนหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เอาบรรยากาศกัน อีปูก็ ตอนแรกพี่ปูหลายๆ นะครับ ตอนนี้ปูก็หายไปหมดนะครับ เพราะหนุ่มร้อยเอ็ดกะกำจัดด้วยการลงเก็บไปขาย <laughs> อาชีพขายปู <laughs> ปูนาขาเกละพี่น้องนะครับ ก็สิมีหลายเจ้านะครับ นาอยู่นำกัน เฮ็ดนำกันก็สิมีนี่ นาแปลงนี้ก็ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อีกแปลงนี้ก็ของอีกเจ้าหนึ่ง เพิ่นก็เฮ็ดก็สูงกว่าหนุ่มร้อยเอ็ด บรรยากาศของเขาเจ้าก็น้ำก็คงจะแห้งกว่าหนุ่มร้อยเอ็ดจักหน่อย เพราะว่า <coughs> ช่วงนั้นเอาน้ำมาแล้ว เพิ่นเอาน้ำน้อยกว่าหนุ่มร้อยเอ็ด น้ำหนุ่มเหล็กก็เลยเหลือหลาย เพราะว่าเพิ่นว่าข้าวบ่ทันใหญ่ ก็ย้านข้าวน้ำท่วมข้าว ก็น้ำท่วมก็บ่ดี คือจั่งเห็นนะครับ แถวทางกลางๆ ที่น้ำได้หลาย ข้าวหนุ่มเหล็กก็บ่ค่อยเกิด เพราะว่าเทิงปูกัดแหน่ หอยกัดแหน่ มันก็เลยบ่ค่อยดีปานใด อันนี้บรรยากาศกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนองปลาดั้งเดิม อันหนองนาคัน เขาเรียกว่าหนองนาคันตรงจุดนี้ แต่ก่อนก็ฮก มีต้นไม้ต้นไหลนะครับ ตอนนี้ก็แปน มันก็สิมีคูสาคูหยังกัน มื้อนี้ก็แปนจักหน่อย เอาหนุ่มเหล็กให้เบิ่งกันบรรยากาศ ข้าวนาปังก็สิเป็นนาจัง ขอความคิดเห็นจากพี่น้องแหน่เด้อนะครับ ผู้ใดเฮ็ดนาปังเป็นก็แนะนำหนุ่มเหล็กแหน่ว่าใส่ปุ๋ยสูตรใด รอการใส่ปุ๋ย เอาน้ำมางวดนี้ก็คงจะใส่หว่านปุ๋ยกันนะครับ หว่านปุ๋ยกันนะครับ ก็คงหว่านปุ๋ยกันละพี่น้องนะครับ อันนี้ก็แดดกำลังมืด ฟ้ากำลังมืดนะครับ ก็คงจะหมดแสง ก็คงจะขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ความหนาความบางก็สิจั่งเห็นละพี่น้องข้าว อันนี้ก็เป็นพันธุ์ 49 นะครับ บ่ได้บอกเลขเด้อนะครับ มื้ออื่นก็เลขออก พันธุ์ 49 49 เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้านาปัง ข้าวเจ้านาปังพันธุ์ใดดีก็บ่ค่อยสันทัด แต่หนุ่มเหล็กเคยใส่แต่ 49 ก็พอได้ใส่ได้หน่อยอยู่เนาะครับ เอาบรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งกันครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆ ท่งนา ส่วนมากก็สิเฮ็ดนาปังอยู่ส่วนหลายนะครับ นาปังนะครับ นาปัง อันนี้ข้าวเพิ่นก็ใหญ่กว่าข้าวหนุ่มร้อยเอ็ด เพราะเพิ่นเฮ็ดก่อน ก็เกี่ยวก็คงจะห่างกันบ่กี่มื้อ ห่างก็คงจะบ่กี่มื้อนะครับ ก็คงได้เก็บเกี่ยวกัน จั่งที่เห็นล่ะครับ ท่งไฮ่ท่งนา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้หนุ่มเหล็กเด้อนะครับ มาเป็นกำลังใจกับหนุ่มร้อยเอ็ดเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา นาปัง นาจัง หื้อนาหยังกะสว่ากันไปละพี่น้อง สวัสดีครับ